วันนี้ครับผมก็ได้เลเวล45 แล้วนะครับ ผมก็เล่นจากเล่นดาบคู่ก็มาเล่นพระนะครับ พระแม่มโคตรตึงนะครับผม 45 เนี่ยหลายคนรู้แล้วนะครับว่าจะได้ skill แดงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะเลือก skill แดงเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่า build ที่ผมจะเล่นเนี่ยจะเล่นเป็นเน้นตีหมู่แล้วก็ฟาร์มก่อนนะครับ เติมด่วนเติมไวปลอดภัย 100% เติมแล้วไร้กังวลไร้ refund ต้องที่ร้าน Pay to Win Top Up บริการเติมเกมมือถือและเกมอื่นๆอีกมากมาย ฝากกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ Code SHIP กันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Lineage2M นั่นเองนะครับ หรือ Lineage2M นะครับ ที่เพิ่งเปิดให้บริการในวันที่ 20 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าบิวที่ผมจะเล่นเนี่ยจะเล่นเป็นเน้นตีหมู่แล้วก็ฟาร์มก่อนนะครับ ผมเลยจะเลือก skill แดงเป็นตัวนี้นี่ให้ดูกัน ผมเลือกมาแล้วนะครับ คือ skill แดงตัวของ นี่ Devine Spark หลายๆ เพื่อนหลายๆคนน่ะอยากรู้ว่าเลือกตัวไหนดี ผมเลือก Devine Spark ที่ยิงออกไป Aura Flash แล้วจะโดน 3 เป้าโคตรดีนะครับ เพราะ Aura Flash เนี่ย skill cooldown มันไม่มีนั่นเองครับ มันจะยิงรัวๆ แล้วก็ติด 3 เป้ารัวๆเลยนั่นเองนะครับ คือหลักการของผมเนี่ยก็คือผมจะยืนในหมู่ในกอง monster แล้วก็ยิงนะครับ กอง monster แล้วก็ยิงนะครับเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะฟาร์มให้ได้ไวที่สุดนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะไปเลือกตรงที่จะเป็นตัวที่ drop จากมอนอย่างเดียวก็ได้นะ นั่นก็คือไอตัว Arcane Shield ก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้เหมือนกันนะ ถ้าใครเน้น PVP ก็ไปเลือก Arcane Shield ใครเน้นฟาร์มก็มาเลือก <coughs> ไอตัว Devine Spark ในมุมมองผมว่าผมเลือก Devine Spark มาเพื่อที่จะฟาร์มนะครับ เช่นถ้าเราฟาร์มไวเนี่ยเราจะฟาร์ม Arcane Shield กี่เล่มก็ได้ เพราะมันมีจุดฟาร์ม Arcane Shield อยู่นะสำหรับใครเพื่อนๆคนที่เริ่มตัวเก่งขึ้นมาแล้ว ฟาร์มเริ่มได้แล้วนะครับ build ของผมเนี่ยหลักๆใจความสำคัญเนี่ยต้องมีตัว Devine Spark นะครับ แล้วก็จะเป็น Aura Flash และก็ Holy Focus และที่ขาดไม่ได้เลย ต้องคือ Divine Power ทำให้เรา heal 1ครั้งเท่ากับเรา heal 2ครั้งก็คือ heal แรงขึ้น 2 เท่านั่นเองนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับพอดีเรามีแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรายืน monster ได้ดีขึ้นมากๆ ไม่ตายอ่ะไม่ตายง่ายอ่ะคือแทบจะไม่กดยาเลือดเลย แต่อาจจะต้องกดเก็บยาเลือดไปบ้างเพราะ map ที่เราไปฟาร์มจะเป็น map ล่างสุด แล้วจุดที่เราฟาร์มเนี่ยมันจะชอบมีเด็กน้อยเนี่ยลากตัวนู่นตัวนี่มาทำ quest ตรงนั้นอ่ะเราจะโดนตัวพวกนั้นลุมแล้วต้องมีอาจจะต้องมียาเลือดไว้พกไว้บ้างนะครับกันตายพอดีมันกดเลือดได้ปุ๊บมันก็ฟื้นขึ้นมาแป๊บเดียวมันก็ฟื้นขึ้นมาแล้วของผมเนี่ยจะตั้ง auto heal ตรงเนี้ยถ้าจุดเนี้ยมันค่อนข้างตึงพอสมควร เราจะตั้ง auto heal อยู่ที่ 2 วินาทีนะครับ2ก็ได้ 3 ก็ได้คือเราไม่เน้นยิงปกติอยู่แล้ว เราจะเน้น Aura Flash Aura Flash Aura Flash เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวผมลอง warp ไป อันนี้เป็น map สุดท้ายเลยนี่ warp มา map ตรงนี้นะครับตัวที่เราจะไปหานั่นเองนั่นก็คือตัวไหนครับเราต้องการฆ่าตัวนี้เยอะๆเพื่อที่อะไรครับเราจะเอาตัว Arcane Shield นั่นเองนะครับแล้วก็มีของแดงเสริมด้วยของฟ้าเยอะแยะนะครับอ่ะเดี๋ยวจะไปฟาร์มตัวนี้กันนั่นเองนะครับอ่ะเราก็ warp ไปเลยนะครับล่างสุดนะครับ จริงๆผมมีจุดอยู่แล้วแต่ warp มาเดี๋ยววิ่งไปให้ดูนะครับเผื่อใครอยากมาฟาร์มนะครับแต่ก็อย่ามาทับที่กูเด้อแบ่งๆกันฟาร์มนะไปหาจุดเองเผื่อตรงนั้นเซิร์ฟอื่นมันว่างนะครับคุณจะมายืนก็ได้อ่ะ buff ที่ใช้นะครับจะมี buff ตัวนี้เพิ่มความเร็วนะครับในการโจมตี buff RNP นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ buff ยิงแรงนั่นเองนะครับเนี่ยเรายืนตรงนี้เลยยืนค่อมเลนตรงนี้เลยครับแล้วก็ยิงโบ๊ะเนี่ยยิงไปก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะออก 3-4 เป้าแล้วเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะมันล็อกเด็กแล้วเห็นไหมออก3เป้าครับยืนยิงชิวครับเนี่ยไม่ถึงตัวก็จะหมดหลอดแล้วแต่โดนลุมไม่ต้องกลัวนะเลือดไม่มีทางลดครับเพราะเราฮิว1ครั้งเท่ากับเราฮิว2ครั้งเนี่ยมันจะมาสักกี่เป้ามันก็หมดดงเอ้ยอย่าวิ่งหนีดีมานี่มานี่มานี่น้อง มานี่เลยเดี๋ยวผมยืนค้ำตรงเนี้ย เนี่ยยืนค้ำตรงนี้ได้เลยเนี่ยอันเนี้ยให้มันตีฟรีตัวหนึ่งเห็นไหมคือถ้าคุณมี skill heal ตัวเนี้ยคุณจะรับได้ประมาณ3ตัวถึง4ตัวเลยให้มันตีฟรีตัวหนึ่งเลยอะเนี่ยเห็นปะฮิวตัวนี้เนี่ยที่มันได้ตัวนี้ขึ้นมาเสริมเนี่ยโคตรดีนะครับ DY Power ตัวเนี้ยนะครับเลือดมันแทบจะไม่ลดเลยมันต้องโดนลุม 3-4 ตัว 4 ตัวแล้วยืนแช่แล้วไม่โดนสวนอ่ะมันถึงจะเลือดลดนะครับดูดิไอ้นี่ยิงผมฟรีๆเนี่ยเห็นปะยามันต้องกดนะตั้งยาสัก75หรือไม่ก็ 80% นะครับได้เหมือนกันแต่จริงๆเราควรเคลียร์นะครับเคลียร์ตัวนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวยิงตัวนี้ตายแล้วค่อยไปเคลียร์ตัวหลังก็ได้นะครับ เห็นปะ จริงๆไม่มีไอ้ตัวนี้อยู่จะดีมากนะมันมายุ่งวุ่นวายกับของเรานะครับเนี่ยยิงเรียกมาเลย 3-4 ตัวช็อตเนี้ยถ้าคุณไม่เก็บยาตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมีพวกเด็กน้อยเนี่ยวิ่งมาตีไอ้เหี้ยนี้แล้วมันก็วิ่งต่อปุ๊บแล้วมันก็ลากมอนใส่เราจุดตรงนี้จะเสียอย่างเดียวแต่เป็นตัวเดียวที่มันเป็นจุดเดียวที่มีมังกรตัวนี้2ตัวนะครับแล้วคุณก็ยืนชิวอย่างเงี้ยดูดิหมดดงแล้วหมดกองแล้วเห็นปะเนี่ยยิงมาเลยครับตั้งฮิว2วิ ถ้าใครของตึงๆก็ตั้ง3วิก็ได้ถ้าของตึงนะ อันเนี้ยเราจะฟาร์ม ตรงเนี้ยจนกว่าเราจะได้ skill หรือว่าเราอยากไปฟาร์มที่อื่นก็ได้นะครับเนี่ยดูดิโป้ง2เป้าเดี๋ยวมันก็หันมายิงตัวนี้ก็ยิงโป้ง2เป้าไอ้ตัวนี้มันโดนลุมเห็นปะถ้ากลับกันถ้าเราไปเลือก reduction มาดีไหมถ้าเราเลือก skill reduction 50มันดีถ้าเราเล่น PP บ่อยๆนะครับมันจะดีตรงนั้นแต่ว่าหลายคนคงคิดว่าเฮ้ยถ้าเราโดนลุมเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแต่คือเราเป็นพระอ่ะแล้วเรามี skill DY Heal ตัวนั้นอ่ะ skill DY Heal นั้นได้จาก กิลนะครับหรือไม่ก็ซื้อมีคนมาขายถูกๆอ่ะคนไม่ค่อยซื้อกันหรอกเพราะคนคิดว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นมันต้องมันฮิวมันเราไม่ต้องฮิวอยู่แล้วก็ได้เพราะเรายิงเป้าเดียวใช่ป่ะ ใช่ไหมฮิวธรรมดาก็พอแล้วแต่ตอนหลังเนี่ยถ้าเรามาเลือก skill เนี้ยตัวเนี้ยโคตรจำเป็นเลยคุณจะยืนกองได้แบบโคตรง่ายเกมเนี้ยตอนหลังอ่ะมันจะเน้นตีหมู่นี่แหละฟาร์มเป็นกองกองแต่คือถ้าคุณทำ defense ถึงมันตีไม่โดนคุณก็ไม่ต้องมี skill heal ก็ได้นะครับถ้า defense เยอะๆมันก็ตีมิดแต่ตอนนี้ยังไม่ตีมิด ส่วนใครที่เลือกตัว reduction มาแล้วก็ไม่เป็นไรคุณเนี่ยจะสามารถไปฟาร์ม monster ที่เก่งกว่าเราได้นะครับแต่คือที่ผมไม่เลือกเพราะว่าเราถึกก็จริงครับเราโดนเบาก็จริงครับแต่เราตีไม่โดนอันนั้นคือเรื่องสำคัญ เราไปตี monster ที่ tier สูงกว่าเราเนี่ยเวลมันห่าง ค่าแม่นเรายังไม่พอตอนนี้ค่าแม่นยังใส่ได้ไม่ค่อยเยอะมันก็ฟาร์มได้ไม่ดีเท่ากับเราเลือก skill นี้มาเราสามารถฟาร์มตัวอย่างนี้ได้ที่มัน drop Arcane Shield ได้ ถูกไหมครับแล้วเนี่ยได้ EXP โคตรไวเลยดูดิเลือดก็ไม่ตกนะครับเนี่ย shield ป่ะปล่อยไว้ทั้งคืนก็ไม่ตก SP ก็ไม่หมดนะครับ MP ก็ไม่หมดนะเพราะฉะนั้นลองเลือกดูนะครับว่าจะเอาแบบไหนถ้าเล่นเน้น PP ต้องไปเลือก Arcane Shield แต่ถ้าไม่เน้นเน้นฟาร์ม skill นี้โคตรตอบโจทย์สำหรับคุณเลยครับผม นะฝากกันไว้หน่อยแล้วกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไอ้ skill ตัวเนี้ย Devine Spark เนี่ยมันสามารถ craft ได้หรือว่าก็ซื้อจากใน clan ก็ได้แต่ใน clan อ่ะมันใช้เยอะมากๆเลเวลเยอะมากๆกว่าจะได้ส่วน Monster Loot เนี่ยมี drop แต่ผมไม่รู้ drop ตรงไหนดูครับ drop ชั้น7อูมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน drop จากตัวไหนได้นะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า drop จากบอสหรือเปล่าหรือ drop จากตัวไหนอันนี้ผมไม่รู้นะครับต้องลองไปหาดูนะเนี่ยเห็นไหมเรายืน chill แล้วยิงเรื่อยยิงเรื่อย ถ้ามีตัวยุ่งเดี๋ยวตัวยุ่งพวกนี้มันก็ไปเองครับ ถ้ายิงค่อมมังกรไม่ได้คุณเดินเข้าไปนิดนึงก็ได้ยังไงก็ไม่ตายเนี่ยยิงเข้ามาค่อม2ตัวไงก็ได้ยังไงก็ไม่ตายครับเดี๋ยวเด็กเปรตก็ลากมาให้คุณเองเพราะมันต้องไปตีหินตรงนี้นะครับแต่ควรมีเลือดติดไว้หน่อยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดู skill แดงแล้วก็อยากเน้นฟาร์มเราดูความจำเป็นของเราก่อนนะครับว่าเราจะเอามาฟาร์มหรือจะเอามาทำอะไรแล้วเราจะฟาร์มแบบนี้ดูนี่มันรุมผมดูดิผมฮิวแม่งเต็มละ2วิฮิว ปุ้ง เนี่ย เพราะเรามี skill Divine Heal นะครับมันถึงยืนได้เนี่ยรุม3ตัวกูรุมแล้วไงรุมแล้วไงไอ้น้องอีก2ทีมึงก็หมดดง นี่ฮิว2ทีเต็มยิงตายหมดเลือดก็เต็ม ยังไม่ได้กดยาสักขวดนะดูมันรุมกี่ตัวนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้ถ้าใครอยากเลือกก็เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับผม test ให้ดูแล้วนะครับว่ามันฟาร์มตามที่ผมพูดแบบที่ผมคิดไว้ในหัวว่าเอ้ยมันฟาร์มกลุ่มอย่างนี้ได้เจอกันครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ